ค่อยๆค่อยๆ
ลง ลง เอาไป
พ่อเล่กำลังจะนั่งเพื่อที่จะให้น้องขึ้นนะคะ นี่ค่ะ
ขึ้นทางไหนคะขึ้นทางนู้นค่ะ ใช่ไหมขึ้นทางนู้นค่ะ
ทางนู้น
ใช่
<laughs> ไปบอกขึ้นทางนี้นะคะ
ขึ้นทางนู้นค่ะเออนี่ทางขึ้นค่ะ
เออ
ขึ้นยังไงคะ เอออะ ฮึบ ฮึบเยี่ยตรงนี้ค่ะเยี่ยตรงนี้ค่ะเออได้ไงคะ เอ้ย
ไปแล้ว
เอ้ย เออ
ไป
อันนี้ของหนู อ่า จับไปดีค่ะ ไปแล้ว ทางนู้นค่ะโรงเรียนทางนู้นค่ะโรงเรียนโรงเรียนทางนู้น
กูเป้เอาช้างไปโรงเรียนได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ค่ะ
ไปเลยไอ้พ่อ ไปมา
มาค่ะมาค่ะพ่อเล่มาเร็ว
เดินนะ
มาเออสกิดมาลูก <laughs> เขาใส่ชุดนักเรียนเด้
ไอ้โบ้ โบ้ไอ้โบ้ โบ้มา
ไปโรงเรียนค่ะยายขโมยกินยายายแล้ว
ไปมาเรือ ไอ้โบ้มาไอ้โบ้มา
เทินกินเลยป่ะยาย มาตามกันไปเลยค่ะตอนนี้
วันนี้ปีโป้ปีโป้จะไป
โป๊ไปด้วยเหรอ
ปีโป้กาแฟ
กาแฟไปด้วยเหรอกาแฟ โอ้กาแฟปวดฉี่
ไปมา ให้กับบึ้งเกิดมากลับให้เอิ้นนี่ให้กระลมพิษนี่เพื่อนนี่ นี่เปี้ยจะเลยนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกสมุนย่างน้ำหน้าน้ำนาไปไปไป เอาแล้ว อีหลาน้อยสิผ้า พ่อเล่ไปเรียนหนังสือมัน
โบ้ เนี่ยบึ้ง
เลาะเลาะ ไปแล้วนะคะตัวนี้ อะไรนี่
โบ้ ปีโป้อันนี้ปีโป้มานี่
กาแฟจะไปไหมเรียกกาแฟนะคะว่ากาแฟจะไปไหม
มามามาเฮ้ยตุ้มจุดเออจะไปเรียนสายนะ
อืม เป้บอกเดี๋ยวหนูจะไปโรงเรียนสาย
อ่ะได้ไหมปีโป้เขาก็วิ่งไปไปนำมาแล้วเนี่ย เออ เออเดิน
เข้าป่า
ออกเรียนง่ายดอกวันนี้ นี่ตุ๊เป้ จะลงพิเปียจัดเลยนี่
วันนี้ไม่ถึงโรงเรียนง่ายนะคะ เพราะว่าอะไรพ่อเล่แบบ
แวะสุดทาง
แวะสุดทางเลยนี่อ่ะ พอแล้วพอแล้ว กินยาเขาแล้วล่ะนั่น <laughs> พอเล่ขโมยกินยาเขาแล้ว
โอ้มา โอ้มา ครับ เออ ว่าปีโป้พูดมาวะ
ขี้ปีโป้
ไหน
ขี้ปีโป้
ลา
คู่หู วันนี้ปีโป้พากาแฟ มาส่งปูเป้ไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็พ่อโอเล่
เมื่อกี้ใครบอก
อืม จะแกรถตาม ภาษาบอกว่าจะแกรถตามเพิ่นว่า โอ้งามงามงามภาพนี้งามโอ้ยไปแล้ว สวยงามนะคะ ละลองเพลงมาเตือ
พ่อเดินเร็วนิดนึงพ่อเดินเร็วนิดนึง อาปูเป้สั่งช้างหน่อย
มีอะไรให้กินบ้าง
ได้กิน เขาเคยได้กิน กินขนม กินขนม อ้าว โอ้ยกินมะขาม
ทำไมปูเป้ขี่ช้างตัวใหญ่จัง ไม่เห็นมาตั้งเลย
ปั้นไปดักรอข้างหน้า แล้วยิงข้างบนยิงกับน้องอ่ะ เอาให้เห็นแค่น้องอ่ะ
ตาตัวโรงเรียน
มาทางนี้ทางนี้
เอฟ ซี เอฟ ซี ทักลิซ่านะ
มามา
ก่อนถึงโรงเรียนหยุดให้พี่แป๊บนะ ขอเปลี่ยนแบตหน่อย
มาแล้วค่ะน้องมาถึงแล้วเออ
มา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 ครับมา
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยช้างวัดอุณหภูมิ <laughs> ช้างวัดอุณหภูมิ
เอาอุณหภูมิครับผม
<laughs> โอเล่วัดอุณหภูมิหน่อย <laughs> สแกน
ได้ครับ
คุณครู
โอเล่วัดอุณหภูมิอยู่
ตรงนี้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 ตรง
เออ
นี้ตรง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 นี้ดังไหมดังโอ้โห ดังด้วย
ติดด้วย
กี่องศาเมื่อกี้น่ะ
ฮะ
กี่องศา
ห้า เอาใหม่
เอาใหม่
ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยว ขึ้นแล้ว
โอ้สามสิบหกปลอดภัย
เอาด้วย
สามสิบหกปลอดภัย โอ้เลยเองเธอต้องพูดเนาะ
โอเค
โอ้ยเนาะ
เช็คแค่หน่อย
shake hand หน่อย shake hand หน่อย
ได้ได้ได้
ปูเป้สูงไหมลูกข้างบนข้างบนสูงไหมอ่ะ อยู่บนนั้นอยู่บนนั้นเสียวไหม
ไม่เสียวค่ะ
โอเคดูดูไม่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 ดูดู เออ อ่า ขึ้นยังลูก อ๋อเขาเป็นแผลกดทับ ตอนที่ตกมันนน
อ่ะ ไหว้พระหรือยัง เฮ้ย ครับ ครับผม
ครับครับไหว้พระ
อืม
ไหว้พระ สวัสดี
ไปเลย
ตั้งแถวเด็กตั้งแถวเสร็จแล้วก็เดินไปเลย
จ๊ะ อ๋อ
เข้าไปเลยได้สนามเลยค่ะ
พ่อน้อยพี่ก็บอกว่าให้นักเรียนตั้งแถวเสร็จแล้วค่อยเดินไป
โอโอเคโอเค
วันนี้พี่โอเล่ดื้อไหมลูก พี่โอเล่ดื้อไหมวันนี้
ไม่ดื้อ
ไอแดงมาอยู่ข้างๆป้าป้าออกมาหน่อยดิแดงมาอยู่ข้างๆอยากอยากคุยกับน้องหน่อย
พี่เป้อย่าพึ่งลูก
ปูปูเป้ปูเป้เห็นเห็นปูเป้ขยับขานั่นคืออะไรเหรอ เห็นหนูขยับขา
สั่งค่ะสั่งให้เขา
อ๋อเหรอ เราต้องสั่งยังไงถึงจะ
ก็ เบน แล้วก็ ขา แล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยว
ตะขอเกี่ยวแล้วเราไม่กลัวเขาเจ็บเหรอ
อ๋อต้องเกี่ยวเบาๆ
ทำไมหนูต้องมีตะขอเหรอ
ว่าเป็นอาวุธประจำกาย
ของควาน ถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีตะขอ ก็ขับได้มีกับไม่มีมันต่างกันไหมลูก
ต่าง
แล้วทุกครั้งอะทุกครั้งเวลาที่หนูนั่งพี่โอเล่อย่างเงี้ยหนูหนูต้องมีตะขอทุกครั้ง ทำไมเพราะอะไร
แต่บางครั้งก็ไม่มี
อ้าวเหรอถ้ามีกับไม่มีพี่โอเล่ดื้อต่างกันนะ ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูบอกพี่โอเล่ไม่เคยดื้อเลยเหรอ อืม พี่โอเล่เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นอะไร ทำไมทำไมถึงคิดอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าเขา เขาหนูผูกพันกับพี่โอเล่ตั้งแต่หนูยัง ไม่ถึงหนึ่งขวบ
ดีด้วยกันแล้วนี่จะลงจากลงจากช้างไปเข้าแถวกับเขายังไง
แล้วให้พี่โอเล่นอน
ลงเองได้ไหม
ได้
สามารถสั่งเองให้ให้ให้ลงจากช้างได้ไหม
ได้
ได้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะวันนี้นะ โอเค ไปงั้นเดี๋ยวพาไปเข้าแถวเลยไปเลยก่อน